ในคลิปนี้นะคะจะมาอธิบายการลบพหุนามค่ะ ซึ่งการลบกับการบวกพหุนามนี่คือทำคล้ายกันมาก ก็เช็คก่อนว่าเป็นตัวแปรเดียวกันไหม ถ้าตัวแปรเดียวกันแล้วดีกรีเท่ากันหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บ เข้าคอนเซปต์นี้นะ ให้เรานำสัมประสิทธิ์ข้างหน้ามาลบกันได้เลยก่อนอื่นเขียนก่อนเขาให้หาผลลบของพหุนามเนาะ จากตัวนี้ตั้งแล้วก็ลบกับตัวนี้ครูเขียน เพื่อให้นักเรียนเข้าใจขึ้นจะได้เป็น 4x กำลัง2บวก 3x ลบ 3 ตัวนี้ตั้งลบกับ 3x กำลัง2ลบ x บวก 1 นะคะ ก็กระจายลบเข้าไป ตัวนี้ไม่ได้ทำอะไรก็เขียนไว้เหมือนเดิม 4x กำลัง2บวก 3x ลบ 3 กระจายลบเข้ามาจะได้เป็นลบ 3x กำลัง2ลบเจอลบเป็นบวกบวก x ลบเจอบวกก็ได้ลบนะคะ ทีนี้เราก็ไปดูอันไหนคือตัวแปรเดียวกัน x กำลัง2อันนี้ก็เป็น x กำลัง2มีตัวไหนอีก มี 3x ตรงนี้ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นบวก x เนาะ ก็นำมารวมกันได้เลย ก็ 4x กำลัง2กับลบ 3x กำลัง2 4 กับลบ 3 ก็จะได้เป็น x กำลัง2ต่อมา 3x กับ x เอามารวมกันก็จะได้เป็น 4x ลบ 3 กับลบ 1 รวมกันก็จะได้เป็นลบ 4 เห็นไหมการบวกกับการลบมันค่อนข้างสัมพันธ์กันเนาะ ก็ตอนแรกเราเอาตัวนี้ตั้งลบกับตัวนี้ แต่พอเรากระจายลบเข้าไปปุ๊บ เราก็จะทำคล้ายๆการบวกเลยทีนี้ ก็คือนำสัมประสิทธิ์มารวมกันได้เลย มาดูที่ข้อ 2 เผื่อใครงงข้อแรก 2x กำลัง2ลบ 4x ลบ 5 นะคะ ลบกับ 3x กำลัง2ลบ 5x ก็ตัววงเล็บแรกตัวตั้งไม่ต้องทำอะไรก็เขียนไว้เหมือนเดิมก่อน แต่ว่าตัวข้างหลังเราต้องกระจายลบเข้าไป กระจายลบมาที่ตรงนี้ได้เป็นลบ 3x กำลัง2กระจายลบมาลบเจอลบได้บวกนะคะ ก็จะได้เป็น 5x ทีนี้ก็ขั้นตอนเดิมนะ ก็มาสแกนอันไหนที่มีตัวแปรเหมือนกันบ้าง อันนี้มี x กำลัง2ตรงนี้ก็มี x กำลัง2มีลบ 4x อันนี้เป็นบวก 5x มีเท่านี้เนาะ ก็เขียนเลย เริ่มที่ตรงนี้ก่อน 2 กับลบ 3 รวมกันได้เป็นลบ 1 ก็เป็นลบ x กำลัง2ลบ 4 กับบวก 5 รวมกันนะคะ ก็จะได้เป็น x แล้วก็ลบ 5 ก็เขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ อันนี้คือคำตอบเนาะ มาดูที่ข้อ 3 บ้าง ข้อ 3 เขียนเลยนะคะ เป็น x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก 2x ลบ 4 ลบกับลบ 3x กำลัง2ลบ 5x บวก 6 นะคะ ก็กระจายลบเข้าไปเนาะ นักเรียนก็จะได้ตัวนี้ x กำลัง3ลบ 3x กำลัง2บวก 2x ลบ4กระจายลบเข้าไปได้เป็นบวก 3x กำลัง2กระจายลบมาอีกได้เป็นบวก 5x และสุดท้ายนะคะ กระจายลบมาได้เป็นลบ6สแกนค่ะต่อไปไหนคือตัวแปรเดียวกันบ้าง x กำลัง3นี้ไม่มีคงต้องเขียนลงมาเลยเนาะเพราะว่าไม่มีใครที่เป็น x กำลัง3อีกเลย แต่เราเจอ x กำลัง2ตรงนี้ เจออะไรอีก เจอ 2x ตรงนี้นะคะ ก็เขียนผลลัพธ์เลย x กำลัง3ไม่ได้ลบกับใครเลย ก็เขียนลงมาลบ3กับบวก3เอามารวมกันจะได้เป็น0ใช่ไหมคะ ก็ไม่เขียนนะ ต่อไปสีชมพูค่ะ 2x กับ 5x เอามารวมกันจะได้เป็น 7x และค่าคงที่ค่ะลบ4กับลบ6เอามารวมกันจะได้เป็นลบ10อันนี้คือคำตอบนะคะ ครูพยายามเขียนวิธีที่สั้นที่สุดให้แล้วนะ ต่อไปข้อ4ค่ะ 5x กำลัง4ลบ 2x กำลัง3บวก 3x ลบ6โอ้อันนี้เขาทำลบให้แล้วเนาะ งั้นเรากระจายลบเข้าไปเลยนะ กระจายลบเข้ามาที่ตัวนี้จะได้เป็นลบ x กำลัง2อ่ะครูเอาวงเล็บออกดีกว่า เพราะว่าเขากระจายลบให้เราละ แล้วก็กระจายลบมาอีกได้เป็นลบ 2x กระจายลบมาตรงนี้นะ ลบเจอลบได้บวก ก็จะได้เป็นบวก x กำลัง3แล้วก็กระจายลบมาที่ตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็นลบ6นะคะ ต่อไปเราก็มาสแกนขั้นตอนต่อไปนะ สแกนดูอันไหนคือตัวแปรเดียวกันบ้างอ่ะครูเจอลบ 2x กำลัง3กับ x กำลัง3เจอ 3x กับ 2x ที่เหลือคือไม่เหมือนเลยเนาะ ตัวแปรก็เขียนไว้เลย ถ้ามันไม่เหมือนกันก็จะได้เป็น 5x กำลัง4ลบ2กับบวก1เอามารวมกันก็ต้องได้เป็นลบ1นะ ก็เขียนเป็นลบ x กำลัง3บวก3กับลบ2เอามารวมกันก็จะได้1ใช่ไหมก็เขียน x ไว้เลยลบ6กับลบ6เอามารวมกันได้เป็นลบ12และสุดท้ายตัวนี้เนาะก็จะเป็นลบ x กำลัง2ประมาณนี้ค่ะ